ในประเด็นข้อตรวจพบการปฏิบัติงานที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ในประเด็นต่อมานะครับ เกี่ยวกับสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในเรื่องของการรับส่งเงินนะครับ การรับส่งเงินที่ปฏิบัติไม่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีระเบียบกฎหมายข้อใดเข้ามาเกี่ยวข้อง ในประเด็นการรับส่งเงินนะครับที่เขาตรวจพบเนี่ยในประเด็นที่ 42 ก็คือสถานศึกษาไม่ได้อ้างอิงฐานอำนาจตามระเบียบในการแต่งตั้ง ประเด็นที่ 43 กรรมการรับส่งเงินมีการโอนย้าย แต่ไม่ได้แต่งตั้งกรรมการรับส่งเงินให้เป็นปัจจุบัน ประเด็นที่ 44 แต่งตั้งกรรมการรับส่งเงินโดยอาศัยฐานอำนาจตามระเบียบหนังสือสั่งการเดิมซึ่งได้ยกเลิกไปแล้วนะครับ ประเด็นที่ 45 ไม่ได้แต่งตั้งกรรมการรับส่งเงิน ประเด็นที่ 46 แต่งตั้งพนักงานส่วนท้องถิ่นเพียงคนเดียวเป็นผู้ควบคุมการรับส่งเงิน ประเด็นที่ 47 หัวหน้าสถานศึกษาเป็นผู้ลงนามคำสั่งแต่งตั้งกรรมการรับส่งเงิน ประเด็นที่ 48 ไม่พบเอกสารหลักฐานการรับส่งเงินระหว่างผู้มอบหรือผู้รับมอบกับกรรมการผู้นำส่งหรือผู้รับนะครับ ประเด็นที่ 49 สถานศึกษาที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ห่างไกล แต่ว่าไม่ได้นำเงินเนี่ยนำฝากธนาคารในวันที่รับเงินนะครับก็คือเช่นการรับเงินในวันที่2ธันวาคมแต่นำฝากในวันที่13ธันวาคมเป็นต้นนะครับ ทีนี้ในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องในระเบียบการเงินข้อ 34 เงินรายรับของท้องถิ่นที่เก็บรักษาไว้ตามข้อ 20 ให้นำฝากธนาคารทั้งจำนวนภายในวันนั้นนะครับ ถ้าฝากวันนั้นไม่ทันเนี่ยก็ให้นำฝากตู้นิรภัยและวันรุ่งขึ้นหรือวันทำการถัดไปเนี่ยก็ให้นำฝากธนาคารทั้งจำนวนนะครับ ข้อ 35 การรับส่งเงินของท้องถิ่นซึ่งเป็นเงินสดหรือสถานที่ที่จะรับส่งอยู่ห่างไกลหรือกรณีอื่นใดซึ่งเห็นว่าไม่ปลอดภัยแก่เงินที่รับส่งให้ผู้บริหารท้องถิ่นแต่งตั้งพนักงานท้องถิ่นอย่างน้อยเนี่ย2คน เป็นกรรมการรับผิดชอบร่วมกันควบคุมรับส่งเงินและจัดให้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมรักษาความปลอดภัยด้วยก็ได้ วรรคต่อมาการแต่งตั้งกรรมการตามวรรคหนึ่งให้ทำเป็นหนังสือและก็ให้มีหลักฐานการรับส่งเงินระหว่างผู้มอบหรือผู้รับมอบเงินกับกรรมการผู้นำส่งหรือผู้รับเอาไว้ทุกครั้งหากกรรมการผู้ใดไม่ปฏิบัติ ผู้ใดไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับการแต่งตั้งเอาไว้ก็ให้นำความในข้อ 24 มาใช้บังคับโดยอนุโลมนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ย ก็ใช้ระเบียบการเงินปีพ.ศ. 2566 ในข้อ 22 ข้อ 36 และ 37 นะครับ